สวนกลับมันมันเริ่มได้ผลเหมือนกันแล้วครับของทางจอร์เจียนะครับ
ก็ดูพอบุกขู่ไปพักนึง เดี๋ยวเดียวกลับมาตั้งรับเหมือนเดิมอีกแล้วครับจอร์เจีย
นี่ยังหนึ่งหนึ่งนะครับ ดูถ้าโอ้โหจอร์เจียนำก่อนนี่สงสัยลงไปอยู่ในประตูกันหมดเลยครับเนี่ย
รัสเซีย ไปไม่ได้นะครับโดนปิดตลอด สองประกบตามเป็นเงา ทางฝั่งของเซฟมอนเทล่า
การของตุรกี เริ่มเริ่มที่จะ ไล่เอาคืนแล้วไม่จบครับ
How are you? How are you, Diza?
ก่อนหน้านี้ไล่แล้วเอาคืนได้หมดครับอ่ะดูจังหวะต่อเนื่องกันมา ขวามาแล้วพูดของมาทางซ้ายโอ้โหให้ช้าเลยจะตีเข้าทางทีชาติขวาแล้วไม่ได้ครับเปิ้ลเปิ้ลเอาหมายคิดแถวสองอีกทีนึงก็โดนตัวบล็อก
เท้าของเราครับ
รักกันรักกันรักกัน
ใช้ดีบอกเพื่อนนะคะนะคะ
แอโรซอฟใช้ดีบอกเพื่อนนะคะนะคะ
รักกันรักกันรักกัน
ครับ ชอบตรงนะคะนะคะนี่แหละ นะครับนั่นแหละครับก็คือคุณสมบัติของรองเท้าที่ดี แล้วก็เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพด้วยในการใส่สำหรับ Aerosoft นะครับเอาละครับ
ใจ
ก่อนที่จะไปเบรกกันเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการถ่ายทอดสดด้วยนะครับนั่นก็คือ
ใจ จุ๊บจุ๊บ
Aerosoft ใช้ดีบอกเพื่อน
จุ๊บจุ๊บอีก
บางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์โทร
อ้า ชื่นใจ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ชื่นใจ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอเดียวกัน
เอาอีกเอาอีก อ้า
บริษัท
จุ๊บจุ๊บ
ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ใจ
ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
มันเห็นกล้องอะ
จ๋า อะไรลูก ฮะ เร็ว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 
ไอ้ใบแรกจะยกให้นู่นเลย